จะ โอเค
โอเค
อ่ะ นี่กดแล้วนะคะ
จับแล้วครับ
แค่ถือเอาไว้อย่างเดียว
เออ ถ่ายไปเรื่อย
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีบะหมี่ สามลูกหนึ่งลูกแล้วกัน
ดีกว่าน้ำกันนะ
เดี๋ยวก็มีอันนี้อยู่
ใส่ขั้นปุ่น
ขอกรวดน้ำหน่อย นะ เธออย่าลืมถ่ายตอนพระกำลังกรวด
ปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง